สหรัฐส่งคืนโบราณวัตถุทางวัฒนธรรมให้แก่จีนนะคะหลังจากที่ได้เคยยึดไว้ค่ะเนื่องจากว่ามีการลักลอบขนเข้าสหรัฐอย่างผิดกฎหมาย China Media Group รายงานว่าหน่วยงานบริหารมรดกทางวัฒนธรรมของจีนได้รับโบราณวัตถุทางวัฒนธรรมและงานศิลปะที่สูญหาย 38 ชิ้นกลับคืนจากสหรัฐ ซึ่งพิธีส่งคืนดังกล่าวนะคะจัดขึ้นที่สถานกงสุลใหญ่จีนประจำนครนิวยอร์กโดยทางสำนักงานอัยการเขตแมนฮัตตันได้ส่งมอบโบราณวัตถุทางวัฒนธรรมและงานศิลปะของจีนที่ยึดมาจากที่มีการขนส่งผิดกฎหมายรวม 38 ชิ้นให้กับทางรัฐบาลจีนค่ะ ซึ่งผู้เชี่ยวชาญก็ระบุว่าโบราณวัตถุทางวัฒนธรรมส่วนใหญ่จะเป็นโบราณวัตถุทางวัฒนธรรมของชาวพุทธแบบทิเบตจากประเทศจีนในสมัยราชวงศ์หมิงและชิงซึ่งก็จะเกี่ยวข้องกับพระพุทธรูปเครื่องประดับทางพระพุทธศาสนาแล้วก็ประเภทอื่นๆซึ่งทำจากวัสดุต่างๆเช่นทองแดงดินเหนียวงาช้างและไม้ค่ะ